เทคนิคการขันฝาครอบวาล์วยังไงไม่ให้น็อตรูดนะครับ ไม่ให้น็อตพังเร็ว อันนี้น่าจะลูกค้าเล่นมานะครับนี่ คือบางคนขันก็ขันให้จนแน่นนะครับ เอาจนหัวสั่นนะจริงๆน็อตตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องขันแน่นนะ คือมันเป็น บ่าครับน็อตตัวนี้ พอขันตัวนี้มันไปชนกับตัวฝาสูบมันก็หยุดแล้ว ถ้าไปขันจนแน่นมากเหมือนน็อตร้อยมันก็ ขาดรูดนะครับ นี่ก็ขันเข้าไป ขันไปเรื่อยครับ แล้วมันจะเหมือนแบบหยุด ชน จึ๊กเลยเนี่ย ขันไปเรื่อย ปึ๊บเรื่อย ปึ๊บนี่คือมันหยุดแล้วครับนี่มันสุดแล้ว ขันไปนะครับดูปึ๊บปึ๊บนี่คือมันสุดแล้วครับ นี่คือมันสุดแล้วแล้วขันอีกสักนิดนึงนิดเดียวพอ เนี่ยผมอยู่คนเดียว ปึ๊บแค่นี้พอครับ นี่ก็เหมือนกัน ขันเข้าไป หยุดจึ๊บนี่มันหยุดแล้ว ดูนะ ปึ๊บนี่คือมันสุดแล้วแล้วขันอีกยึกเดียวพอ นิดเดียวแค่นี้พอครับไม่ต้องไปฝืนให้มันแน่นอะไรมาก ไม่งั้นมัน หลุดไปเร็วไม่ก็น็อตขาดนี่ยุ่งเลย ตัวเนี้ยมันหลุดหายยังดีกว่ามันขาดคานะสำหรับผมนะความคิดผม ถ้าหลุดหายแล้วก็ เดี๋ยวเราก็รู้เองแหละน้ำมันเครื่องมันก็กระเด็นใส่ขาใส่อะไรเราก็ดูแล้วก็หาใส่แค่นั้นนะตัวไม่แพง ดีกว่าจะเป็นน็อตรูดน็อตขาดคาน็อตอะไรนี้วุ่นวายเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ขันน็อตฝาครอบวาล์วเวฟนะครับพวกเวฟพวก คลิกพวกฮอนด้าหลายๆหลายๆรุ่นนั่นแหละ ที่เป็นน็อตประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับผม คันนี้57ชัก4หัวน้ำนะครับ เครื่องระยอง